ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound
คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับมีนในสัปดาห์นี้นะคะ มินจะพามาดูแบรนด์เครื่องเสียงติดรถยนต์กันค่ะ และวันนี้มินก็อยู่กับคุณนัตตี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าที่ Rocket Sound มีหลากหลายแบรนด์มาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะที่เราจะพามาชมกันนะคะ นี่เลยค่ะ Micro Precision นั่นเอง
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณนัตตี้แนะนำดีกว่าค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่า MicroPrecision เนี่ยเป็นหนึ่งแบรนด์ชั้นนำเลยที่ที่ว่าใครที่แบบเป็นนักเล่นหรือว่าชอบฟังเพลงเล่นเครื่องเสียงรถเนี่ยจะต้องรู้จักแน่นอนเลยนะคะ
อืม
เป็นแบรนด์ชั้นนำจากประเทศเยอรมันค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เขาเด่นเลยคือทุกๆสินค้าที่เขาผลิตออกมานะคะ เขาจะพิถีพิถันมากๆในทุกๆขั้นตอนการผลิต
อืม ค่ะ
ว่าสินค้าเขาเนี่ยจะต้องได้มาตรฐานก่อนที่จะส่งมาจำหน่ายนะคะ แล้วก็ที่เขาดังมานานแล้วเนี่ยคือในเรื่องของลำโพง ลำโพงเขาก็จะมีทั้งหมด
อืม
สี่ ซีรีส์ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นซีรีส์สาม ถัดมาเป็นซีรีส์ห้า ซีรีส์เจ็ด แล้วก็ตัวท็อปเลยก็คือ Z Studio นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือสำหรับลำโพงนะคะ
อ่ะ
ตอนนี้พี่มีนเขามีออกซีรีส์ใหม่มาค่ะ
ค่ะ
เป็น Amplifier เด็ดมากๆ
เป็นยังไงคะ อืม
แล้วก็แบบเจ๋งมากๆ พิเศษมากๆเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวที่พาไปดูกันค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะไปดูความเจ๋งกันค่ะอะไรคะตอนนี้นะคะมินกำลังจะพามาดูไฮไลท์กันอยู่ในกล่องนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับอันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจาก Micro Precision เลยเป็น
ค่ะ
Amplifier นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยทาง Micro คิดค้นแล้วก็ออกแบบใช้เวลานานมากเลยนะคะ กว่าจะออกมาผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม ค่ะ
มาแกะกล่องดูกันไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
<laughs> ชื่อ
ทันดันดั
ทะเดนนี่ค่ะพี่มีนเปิดออกมาจะเจอคู่มือของเขาก่อนเลยค่ะสำหรับตัวคู่มือเองนะคะ
น ค่ะอืม
เขาก็จะมี การออกแบบวงจรของเขาไว้ค่ะ แต่ละส่วน สำหรับแอมตัวนี้เองนะคะ เขาก็จะมีค่าที่ Record ค่ะ ว่า test แล้ว แล้วก็ผ่านการ approve แล้วว่าได้ค่ามาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้นะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วทางวิศวกรค่ะ ก็จะเซ็นกำกับว่าแอมตัวนี้เนี่ยผ่านแล้วนะ
อ่า
ทุกๆทุกๆเล่มทุกๆชิ้นเนี่ยก็จะมีการทำแบบนี้
ค่ะ
ทุกๆครั้งเลยค่ะ
one by one เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาดูหน้าตาของเจ้าแอมตัวนี้กัน
ค่ะ มาดูกันเลย ชิบ
นี่เลยนะคะมาเลยทันทันทันโอ่้นี่เลยค่ะ
ๆนี ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะคริลิกเราก็จะยังเห็นภายในได้อยู่
ค่ะ
การออกแบบของเขานะพิเศษมากๆเลยค่ะพี่มีน
ค่ะ
เพราะเขาจะมีการแยกระหว่างภาคจ่ายไฟนะคะกับภาคขยาย
อืม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีตัว display บอกค่ามาบอกค่าให้เราด้วย เราก็จะเห็นค่าตัวเลขจากตัว display ของเขาเลยค่ะ
ค่ะถ้าใครนะคะเป็นแฟนนะคะของ
Micro Precision ค่ะ
Micro Precision แบบนี้นะคะห้ามพลาดเลยเข้ามาดูมาทดลองกันก่อนได้ค่ะเอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณนัตตี้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ Rocket Sound